ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดถึงจุดเปลี่ยนของโลก จงจำไว้เมื่อภัยมา ฟ้ามืดไม่มีแสงสว่างแล้ว ประตูมิติก็จะถูกเปิดขึ้น บ้านใดเรือนใด ถ้ายามวิกาลแล้วก็ไม่ควรออก ใครมาเรียกก็อย่าได้ไปขาน ไปตอบรับ การจะเข้าสู่ยุค การจะเกิดภัยพิบัติในข้างหน้า เขาถึงบอกว่า ขอให้โยมเตรียมใจไว้ เตรียมใจอย่างไร เตรียมใจว่ามันต้องเกิดแน่นอน ทำไมถึงบอกว่าต้องเกิดแน่นอน อ้าว ถ้าฉันถามโยมกลับไปคำหนึ่งว่า โยมต้องตายแน่นอนหรือไม่ ก็เฉกเช่นเดียวกัน เข้าใจไหม ไม่เกิดที่เราก็เกิดที่อื่น แล้วถามว่ามันจะมาที่เราไหม เมื่อถึงเวลาแล้ว มันเกิดขึ้นทุกที่แล้ว ที่ที่ไม่เกิด มันก็จะเกิด จงจำไว้ สยามแห่งประเทศนี้ เปรียบดังเมืองหลวง แล้วประเทศอื่น เปรียบเหมือนเป็นทางผ่าน เป็นแรงปะทะ กว่าจะมาถึงในเมืองหลวง ดังนั้นแล้ว เรื่องภัยนี้ ยังไงมันก็ต้องเกิด ให้จงสดับฟังไว้ว่า การเมืองก็ดี พระสงฆ์องค์เจ้า ชีพราหมณ์ก็ดี ก็จะมีความรุนแรงเกิดขึ้น นี่เหตุการณ์ที่มันบอกว่า เมื่อศีลนั้นแล มันถูกเหลื่อมล้ำกันแล้ว ทีนี้ก็ไม่มีอะไรป้องกันได้ เมื่อไม่มีอะไรป้องกัน พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง ท่านก็จะกลับเข้าป่า กลับสู่วิมาน ก็จะหามีอะไรปกป้องสยามไม่ เมื่อถึงเวลานั้น แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะได้วัดกันได้ว่า ใครดี ใครก็อยู่ ใครไม่ถึงดี ก็อยู่ไม่ได้ เข้าใจไหม นั้นเขาถึงบอกว่า คนที่เขามีศีลมีธรรม ศีลธรรมจะรักษาบุคคลผู้นั้น เพื่อเอาไปต่ออายุศาสนา แต่ถ้าโยมไปอยู่ในจำนวนคนที่เขามีกรรมหนัก หรืออกุศลมาก เขาก็ย่อมดึงโยมไปได้ เขาจึงบอกว่า นกจะกลับฐาน หมายถึงว่า โยมต้องกลับฐาน เพื่อมารวมตัวกัน มารวมกำลังกัน มารักษาใจกัน คือตั้งหลัก เพราะว่าเมื่อภัยมา โยมต้องกลับฐานที่มั่น ฐานที่มั่นนี้ก็หมายถึงว่า ให้โยมมาเตรียมระวัง เตรียมพร้อมในปัจจัยสี่ คืออาหาร ยารักษาโรค ที่อยู่ที่กิน ที่ถ่าย ที่หลับนอน แต่ต่อไปโยมจะนอนไม่ค่อยหลับหรอก เขาเรียกว่ามันเดินทางมาถึงจุดเวลาของมัน จะเรียกว่าจุดเปลี่ยน โลกนั้นกำลังจะถึงจุดเปลี่ยน ก็เหมือนที่โยมบอกว่าโยมเป็นทุกข์แสดงว่าโยมแบกหามอะไรไว้แล้วโยมไม่ปล่อย แต่โลกใบนี้คือดาวเคราะห์นี้แห่งจักรวาลนี้มันมีระบบของมันในตัว เมื่อมันหนักมันจะถ่วงความสมดุลให้เกิดขึ้นเข้าใจไหม มันหนักด้วยอะไร มันก็จะสลัดสิ่งนั้นออกดังนั้น ถ้ามนุษย์ผู้ใดกำจัดกิเลสตัณหาอกุศลออกให้มากมนุษย์ผู้นั้นก็จะล่องลอยอยู่ได้ชั่วคราว ไม่ตกไม่ไปตามแรงเหวี่ยงของโลกเข้าใจไหม เพราะว่าเมื่อภัยจะมาเขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงของโลกจะผิดปกติ มันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด ดังนั้นโยมจงละอกุศลให้มากเข้าใจไหม เมื่อละอกุศลมากกำลังบุญเขาเรียกว่ามันจะมีกำลังที่หนัก โยมจะเกาะกระแสบุญที่โยมทำไว้ได้ นั้นสิ่งที่เป็นของที่มีค่าของโยมก็คืออริยทรัพย์ที่โยมสร้างไว้ฉันถึงบอกว่าเมื่อโยมเจริญภาวนาจิตมากๆเกิดอภิญญายิ่งแล้วจะทำให้โยมรู้ช่วยเหลือคนที่ไม่รู้ได้เข้าใจไหม ดังนั้นขอให้โยมจงสามัคคีกันศักราชใหม่นี้เขาจะมาเตือนโยมเป็นยกแรกแบบแค่ถลอกถลอกพอใส่ยาแดงแล้วก็หายอยู่ นั่นก็ขอให้โยมจากโยมจะไปฉลองให้โยมมาเจริญภาวนาบุญให้เกิดขึ้น ที่ไหนที่โยมเป็นรังของโยมก็ขอให้โยมกลับมาคือฐานที่มั่น โยมชอบฐานไหนโยมก็ไปฐานนั้นเข้าใจไหม สำหรับคนที่เขาเชื่อในเรื่องนี้จงจำไว้เมื่อภัยมาฟ้ามืดไม่มีแสงสว่างแล้ว ประตูมิติก็จะถูกเปิดขึ้นนั่นก็เรียกว่าประตูแห่งสัตว์นรกเปิดขึ้น ก็จะมาทวงหนี้สินหนี้กรรมกัน บ้านใดเรือนใดถ้ายามวิกาลแล้วก็ไม่ควรออก ใครมาเรียกก็อย่าได้ไปขานไปตอบรับเข้าใจไหม ให้อยู่แต่องค์ภาวนาไว้ สิ่งเสียงนั้นเราจะได้ยินว่าเป็นใคร ดังนั้นบุคคลที่มีคุณวิเศษในตัว จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ดีเพราะว่าเป็นผู้มีสติ ดังนั้นสิ่งที่โยมจะรักษาตัวโยมได้ดีก็คือมีองค์ภาวนาคาถาชินบัญชรไม่จำเป็นต้องสวดทั้งคาถา ในขณะใดจิตมันเกิดขึ้นท่อนไหนขึ้นมาจะเป็นปุณโญ อังคุลิมาโลก็ดีท่อนไหนก็ดีวรรคไหนก็ดีแล้วให้ภาวนาไป ให้มันกระจ่างจิตกระจ่างใจ เติมจิตเติมใจอยู่อย่างนั้น ให้เกิดจิตมันตั้งมั่น ทำอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตมันรวมแล้ว พระคาถามันก็จะหายไปเอง เป็นปัญญาขึ้นมาแทนที่ ปัญญาเมื่อเราได้มาแล้ว เมื่อมาแทนที่แล้ว โยมต้องเอาปัญญา เอาไปประหัตประหาร สังหารกิเลสตัณหาของโยม เพราะว่าคาถาชินบัญชรนี้จะไปชำระเลือดที่มันเป็นพิษก็ดี ผีสางที่มันสิงสู่ เขาเรียกว่าสาบ มันจะกำจัดออกทางรูทวาร ทางกระหม่อม เข้าใจไหม ดับความคิด คือดับความคิดที่ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ ดังนั้น โยมไม่ต้องกลัว โยมจะอยู่ในสุขาก็ดี จะถ่ายอุจจาระก็ดี หมั่นสวดภาวนาไป เราทำด้วยใจที่เป็นประธานแห่งกุศล มันไม่ได้ออกจากทวาร มันยังเป็นประโยชน์ นั้นขอให้โยมมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นให้มากๆ บ้านเรือนใดเจริญพุทธมนต์แล้วไซพระแม่ธรณีท่านก็จะหยิบยกขึ้นมาหนุนขึ้นมา เข้าใจไหม กำแพงที่ขอบรั้ว เขาเรียกว่ามีกำแพงแก้วทั้ง7ชั้น นั้นการสาธยายเจริญมนต์มีอานุภาพมาก โยมจะรู้ก็ต่อเมื่อภัยมา เหมือนร่างกายสังขาร หรือว่าใจ เวลามีทุกข์ หรือมีเคราะห์กรรมอันใด บุญกุศลที่โยมทำไว้ มันก็จะไปหนุนนำ ช่วยเหลืออุปถัมภ์ ในขณะที่โยมเป็นทุกข์ มีภัยนั่นเอง นี่เขาเรียก จึงเป็นของปัจจตัง เข้าใจไหม